ถ้ามันเกิดเหตุการณ์ต้องกักตัว 14 วันจริงๆ เราจะกินอะไร 14 วันนี้ สวัสดีค่ะ พี่ศรี CRAB HOUSE ค่ะ ตอนนี้สถานการณ์อะไรๆเข้ามาเยอะมาก พี่ศรีมานั่งคิดว่าเฮ้ยถ้ามันเกิดเหตุการณ์ต้องกักตัว 14 วันจริงๆ พี่ศรีจะทำอะไรก่อนอันดับแรก ถ้าสำหรับพี่ศรี ให้เราอิ่มท้องไว้ก่อนคงต้องเตรียมอะไรต่างๆไว้ใส่ตู้เย็นไว้เลยสำหรับพี่ศรีมันไม่ได้มีตัวพี่ศรีคนเดียวพี่ศรียังมีลูกน้องมีครอบครัวพี่ศรีก็ต้องคิดเผื่อพวกเขาด้วยว่าเราจะกินอะไร 14 วันนี้ ในตู้เย็นพี่ศรีเนี่ยมันเต็มไปด้วยอะไรเห็นไหมคะจะมีน้ำพริกมีปูดองมีอ่องปูและที่สำคัญเราก็มีไข่นะคะอะไรไม่มีมีไข่มีน้ำพริกนี่ชีวิตนี้รอดเลยมาดูกันว่าเสบียงของพี่ศรีนะคะจะสามารถไปมิกกับอะไรได้บ้างเมนูแรกสำหรับวันนี้นะคะพี่ศรีคิดเอาไว้แล้วนะคะว่าพี่ศรีมีมะม่วงจะเอาไปกินกับน้ำพริกปูนาของเราชื่อเมนูมะม่วงน้ำพริกปูนาเดี๋ยวเราจะมาเก็บกันสดๆเลยค่ะ เอาอีกลูกนึงเอาอีกลูกนึง เดี๋ยวเราจะไปชิมกันเลยค่ะว่าเมนูมะม่วงน้ำพริกปูนาจะเด็ดขนาดไหนปอกมาแล้วค่ะมะม่วงนะคะโอ้โหสดใหม่สีสันน่าทานน้ำพริกเรามีตั้ง4รสแน่ปูนาไข่เค็มปูนาตาแดงปูนาปลาย่าง พี่ตีว่าเอา original ดีกว่าชิมกันเลยนะคะกักตัวอยู่บ้าน14 วันเริ่มต้นด้วยเมนูนี้เลยเอาแบบเต็มๆเลย มะม่วงเปรี้ยวน้อยๆ ฟินมากเลยค่ะ โอ้โหขนาดน้ำลายหกเลยเข้ากันดีมากเลยนะคะกับน้ำพริกปูนาของเราปูนาเต็มคำนะคะน้ำปลาหวานชิดซ้ายเลยค่ะน้ำพริกเรานี่แหละเด็ดสุดเมนูต่อไปข้าวสวยร้อนๆนะคะที่ทุกบ้านต้องมีตามมาด้วยน้ำพริกอันนี้เป็นปูนาปลาย่าง นี่ของเราซีลอย่างดีเห็นไหมคะเพราะฉะนั้นเราเก็บได้แบบสะอาดสะอ้านนะคะไม่ต้องกังวล คลุกเลย อันนี้นะคะเราคลุกแล้วเราก็กินคู่กันนะคะเราไม่ต้องมีอะไรเยอะเลยก็ได้คลุกไปก็น้ำลายไหลไป เด็ดเด็ดเด็ดเมนูถัดไปนะคะจะจัดกับแตงกวาอย่างนี้เลยนะคะ อร่อยอร่อย ต้องอีกหนึ่ง นะ หยุดไม่ได้เลยค่ะ เมนูที่4นะคะ ปลาดุกย่างเห็นไหมคะสีสันน่าทานนะคะซื้อได้ตามร้านทั่วไปเลยง่ายๆนะคะเรามาใส่ตู้เย็นแล้วเราก็เอามาเวฟเอาก็ได้วันนี้พี่ศรีก็จะมาทานกับเมนูนี้เลยค่ะปูนาไข่เค็มนี่เลยของเรามาไข่เค็มเต็มๆเลยนะคะเดี๋ยวเรามาทานกับปลาดุก หอมปู แล้วก็หอมปลาดุกนะคะแล้วปลาดุกก็เนื้อนุ่มๆโอ้ยฟิน เมนูที่ 5 กินคู่กับไข่ต้ม อันนี้เป็นสายคลีนเลยนะคะสามารถไม่ทานข้าวได้เลยสามารถทานไข่ต้มกับน้ำพริกสวยแน่นอนสวยแน่นอนไข่ต้มนะคะเราต้มสัก7 นาทีเราก็จะได้ไข่ที่มันเป็นยางมะตูมแบบนี้นะคะอันนี้เป็นน้ำพริกปูนานะคะน้ำพริกปูนาเรามันจะรสชาติค่อนข้างจัดจ้านนะคะทานกับไข่ต้มมันจะจืดๆใช่ไหมคะมันจะตัดแล้วเข้ากันได้ดีมากเลย ทานเท่าไหร่ก็ไม่อ้วนนะคะเพราะมันไม่มีไขมันเลยน้ำพริกของเราเองเราก็ไม่ได้ใส่น้ำมันนะคะเราผัดกับมันปูล้วนๆแล้วก็เนื้อปูเต็มๆเมนูที่ 6 อันนี้ล่ะค่ะยิ่งกว่าสายคลีนอีกนะคะผักต้มน้ำพริกทานกับผักต้มนะคะ นี่นะคะน้ำพริกตาแดงพี่ศรีจะเปลี่ยนรสชาติน้ำพริกไปเรื่อยๆนะคะจะได้ไม่เบื่อในวันว่างๆอยู่กับบ้านนะคะไม่อยากทานอะไรที่มันหนักๆพี่ศรีก็แนะนำให้มันเป็นผักลวกลวกจิ้มน้ำพริกเฉยๆเลยอิ่มด้วยอร่อยด้วยได้สุขภาพด้วย อร่อยมากค่ะอร่อยมากค่ะมันจะมีความหวานของผักนะคะแล้วก็มาตัดกับความเผ็ดความเค็มของน้ำพริกมันก็เป็นเมนูที่อร่อยมาก14 วันที่เราอยู่บ้านในแบบที่เราไม่เบื่อแล้วก็ เรียบง่าย อร่อยทุกมื้อไม่เซ็งแน่ๆคราวนี้ เมนูที่ 7 วันนี้พี่ศรีขอเสนอไข่เจียวทานคู่กับน้ำพริกปูนาปลาย่างจะเห็นว่าไข่เจียวของเรานะคะเจียวแบบไม่ไร้น้ำมันนะคะมาทานกับน้ำพริกมันก็จะได้สุขภาพ ดูหน้าพี่ศรีโอ้โหฟินเบอร์ไหนนะคะอร่อยแล้วก็สามารถทานได้จนอิ่มเลยไม่ต้องมีแป้งเลยนะคะเมนูที่ 8 นะคะวันนี้เราจะทานน้ำพริก จ้ำข้าวเหนียวกันพี่ศรีแนะนำว่าข้าวเหนียวอันนี้เราน่าจะทานเป็นมื้อกลางวันเพราะว่ามันจะได้หนักท้องไปถึงเย็นๆเลย อร่อยค่ะอร่อยมากเลยข้าวเหนียวเคี้ยวมันๆกับ น้ำพริก ปูนาปลาย่างการที่เรามี เมนูน้ำพริกต่างๆนะคะเก็บไว้ในตู้เย็นมันจะทำให้14 วันของเราเนี่ยเป็น14 วันที่ มันมีความสนุกสนานในเรื่องการกินเพราะน้ำพริกไม่ได้จำกัดให้แค่ว่าคุณจะต้องทานกับข้าวแต่เราสามารถที่จะดัดแปลงทานกับอะไรก็ได้พี่ว่ามันก็จะทำให้มื้อนี้เป็นมื้อที่มีความสุขได้อีกมื้อหนึ่งเลยล่ะค่ะข้าวเหนียวของเรานะคะไม่ใช่จะแค่จิ้มน้ำพริกรสชาติต่างๆแล้วอร่อยเรายังมีนี่อ่องปูของเรานะคะเป็นอ่องปูที่มันมีมันปู 90% เลยแล้วก็กับเครื่องปรุงอีกนิดหน่อยเท่านั้นเดี๋ยวเราจะมาจ้ำกับข้าวเหนียวนะคะ เยี่ยม เยี่ยม มันเป็นเมนูที่พี่ศรีชอบเป็นการส่วนตัวเลยนะคะ อันเนี้ยทุกครั้งที่ทำอ่องปูพี่ศรีก็จะแบบแอบเก็บส่วนที่มันติดติดหม้ออะไรอย่างเงี้ยเอาไว้นะคะ เอาไว้ รูดกินกับข้าวเหนียว เป็นเมนูที่พี่ศรีโปรดปราน เลิศค่ะเมนูที่
Wow!
9 นะคะ พี่ศรีแนะนำไก่ย่าง ไก่ย่างเหลืองๆหอมๆอย่างนี้นะคะ แทนที่เราจะกินกับน้ำจิ้มแจ่ว เราจะลองมากินกับน้ำพริก มันจะเด็ดขนาดไหน ถ้าเราสายคลีนนะคะ เราก็ถลกหนังมันออกซะก่อน ก็จะเป็นน้ำพริกปูนานะคะ เข้ากันมากเลย เป็นเมนูที่อร่อยอีกเมนูหนึ่งเลย เมนูต่อไปปลาทูทอด เดี๋ยวพี่ศรีจะมาชิมนะคะ ปลาทูทอดกับน้ำพริกตาแดง น้ำพริกตาแดงของเราจะไม่ได้แห้งๆนะคะ เราจะมีความ เปียกๆนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราจะมาจัดกับปลาทูนะคะ ฟินเบอร์ใหญ่แน่นอน น้ำพริกปกติทุกบ้านต้องมีติดตู้เย็นอยู่แล้วนะคะ ในสถานการณ์อย่างนี้ พี่ศรียิ่งว่ามันยิ่งเห็นคุณค่าของน้ำพริกที่มันอยู่ในตู้เย็นกันเลยล่ะ เดี๋ยวเรามาลองกันนะคะ โอเคมากเลย เมนูต่อไปนะคะ นี่เลยค่ะ เส้นบะหมี่ที่เรามีกันอยู่ทุกบ้านอยู่แล้ว แต่ถ้าเราจะทานบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปทุกวันเราก็จะเบื่อ ทีนี้เราก็จะมาหันมาหาเสบียงเราที่เรามีตุนไว้ในบ้าน เราจะมาทานบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปกับน้ำพริก เราจะมาฟินๆกับน้ำพริกปูนาไข่เค็มนะคะ ไข่เค็มเต็มคำมาก พี่ศรีจะชิมนะคะ มันก็จะได้อีกรสชาติหนึ่งนะคะ
Wow.
ได้อีกบรรยากาศหนึ่งเลยล่ะ มันทำให้บะหมี่จานนี้กลายเป็นบะหมี่ที่มันไม่ธรรมดา มีความแปลกใหม่ของรสชาตินะคะ แนะนำเลยค่ะ มื้อนี้เราก็จะผ่านมันไปได้อีกหนึ่งมื้อนะคะ ในแบบที่มันอิ่มท้องด้วย แล้วก็มีความสุขกับการกินด้วย ไม่จำเจแน่นอนค่ะ เมนูถัดไปนะคะ ปูดองที่อยู่ในกระปุกสวยๆ อันนี้ เมนูนี้น้าเน็กให้แล้ว3ซ้ำ3ซ้ำ มาดูกันว่าหน้าตามจะน่าทานประมาณไหน นางก็จะอยู่ในช่องฟรีซมานะคะ มันก็จะสดๆประมาณนี้ เราทำจากปูนาจับจากบ่อขึ้นมาน็อกน้ำแข็งใส่กระปุกใส่น้ำปลา พี่ศรีจะแกะให้ดูเลยค่ะ มันเต็มๆ ปูดองของเราเนี่ยมันสามารถทานสดได้เลย ด้วยความที่มันเป็นปูเล็กกระดองมันก็จะไม่แข็งเคี้ยวได้ดูดได้แบบว่า อารมณ์แบบฟินอะกับน้ำจิ้มแซ่บๆราดแล้วก็ทานได้เลย ปูมันสดอะด้วยความที่ปูมันสดอะ มันก็จะอร่อยอยู่แล้วอะพอเรามาทานกับน้ำจิ้มแซ่บๆเนี่ยมันก็โอ้โหแบบ หยุดไม่ได้ หยุดไม่ได้ แล้วด้วยความที่มันอยู่ในสูตรน้ำปลากวน มันก็จะไม่ใช่ปูนาที่เค็มปิ๊ดปี มันจะเค็มพอดีพอดีเวลาที่เราทานปูดองที่มันอยู่ในส้มตำทั่วไป
Wow.
เราจะรู้สึกผิดว่าโหมันเค็มเค็มไตฉันจะพังไหม แต่สูตรน้ำปลากวนอันนี้มันจะทำให้ปูดองของเราเค็มพอดีพอดี แล้วยิ่งมันเป็นปูที่เลี้ยงด้วยน้ำใส เราไม่ต้องกังวลเลยว่ามันจะมีพยาธิมันจะมีสารเคมีไหม มันจะทานได้แบบสบายใจมากเลย เมนูนี้นะคะ เราก็มากับนี่เลยค่ะ ปูนาดองนะคะยำกับมะม่วงที่เราไปเก็บมาเมื่อกี้ อันนี้เหมาะกับบ่ายวันหยุดมากเลยนะคะ เมนูอย่างนี้ มันก็อร่อยตรงที่ความที่ปูนาของเรามันสด น้ำยำมันรสชาติจัดจ้านนะคะ เปรี้ยวเค็มเผ็ด สายปูดองนี่จานนี้เล็กไปนะคะ ตอนนี้มาถึงเมนูนี้นะคะ เป็นเมนูที่พี่ศรีบังเอิญไปเจอแครกเกอร์ที่มันอยู่ในตู้เย็น วันนี้พี่ศรีก็เลยจะมาแนะนำนะคะ แครกเกอร์ทานกับอ่องปูทานกับน้ำพริก นอกเหนือความอร่อยคือความใหม่ของเมนูที่พี่ศรีเองก็ยังไม่เคยลองเหมือนกัน แครกเกอร์ในตู้เย็นของเรา วันนี้พี่ศรีจะลองมาทานกับอ่องปูนา เฮ้ยมันเข้ากันมากเลยอะถ้า เอาแครกเกอร์ไปกินกับน้ำพริก รสชาติมันจะเป็นยังไง มันจะเข้ากันเหมือนที่เรากินกับอ่องปูไหม เดี๋ยวพี่ศรีจะลอง ด้วยความที่น้ำพริกไข่เค็มของเรา มันจะไม่ใช่รสชาติที่มันจัดจ้านมาก พอมาทานกับแครกเกอร์มาดูว่ามันจะเข้ากันไหมนะคะ อันนี้พี่ศรีไม่การันตีเพิ่งจะลองครั้งแรกนะคะ
Wow!
ได้อยู่แล้วอยู่ มันของทานเล่นได้เลยอ่ะ โอ้โห มันทำให้พี่ศรีคิดออกเลย เดี๋ยวพี่ศรีจะทำน้ำพริกปูนาคู่กับแครกเกอร์ ได้เยี่ยม ดูทีวีไม่ต้องดูแบบเหงาๆอีกแล้วนะคะ น้ำพริกที่เราเก็บไว้ในตู้เย็น มีข้าวเกรียบสักถุงหนึ่งหรือมีแครกเกอร์ที่มันอยู่ติดตู้เย็น พี่ศรีว่ามันก็ฟินได้เลย เป็นไงบ้างคะ 14 เมนูที่พี่ศรีแนะนำ มันจะทำให้วันหยุดหรือ work from home ของคุณนะคะ ที่คุณต้องอยู่บ้าน เป็นวันที่มันไม่น่าเบื่อ แล้วก็ไม่ธรรมดา อย่างหนึ่งเลยนะ ที่พี่ศรีอยากบอกว่า พี่ศรีเป็นคนที่ถ้าไม่อร่อย พี่ศรีไม่กิน ไม่กิน เมนูที่พี่ศรีแนะนำว่าอร่อย รับรองว่ามันคืออร่อยจริงๆ ทั้งหมด 14 เมนูที่พี่ศรีจัดมาวันนี้ พี่ศรีเชื่อว่าทีมงานพี่ศรีซัดไม่เหลือ พี่ศรีแนะนำเลยค่ะ ถ้าสนใจนะคะ ผลิตภัณฑ์พวกนี้ก็ติดต่อเข้ามาได้ที่ Crab House นะคะ